ครับพามาชมการแดม Hilux CHAMP แบบถูกต้องตามหลักวิชาการแบบที่หนึ่งนะครับ แดม Vibration กันเสียงรบกวนจากภายนอกความถี่ต่ำๆแดมที่เหล็กนะครับด้านนอก และด้านใน แดมตัวที่2ครับแดม absorber ป้องกันความถี่เสียงกลางเสียงสูงที่มาจากภายนอกรถกันไม่ให้เข้ามาในรถ จะเป็น memory foam นะครับเห็นไหมเวลากดนะปล่อยนะครับมันจะค่อยๆขึ้นมาเห็นไหมฮะ ลองดูครับกด ปล่อยจะค่อยๆขึ้นมา ดูอีกรอบนึงครับกด ปล่อย ค่อยๆขึ้นมา แต่ถ้าเป็นแบบถูกนะครับกดปุ๊บเด้งปั๊บปล่อยปุ๊บเด้งปั๊บ ก็จะไม่กันอะไร อยากได้การทำงาน ตามหลักวิชาการเชิญที่chainatsound จังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ